อยากไปดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันหน่อยคุณผู้ชมครับก็ยังตามกันเรื่องของโผครม.โดยเฉพาะตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เมื่อวานนี้ยังอุบอยู่ว่าตกลงแล้วเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมจะเป็นทหารหรือจะเป็นพลเรือนแหมเข้าใจว่าวันนี้จะได้คำตอบแต่ว่าวันนี้เองนายกเศรษฐาเองก็ยังอุบยังไม่ตอบบอกว่าเดี๋ยว สองถึงสาม วันก็จะรู้กันแล้วนะครับขณะที่อีกเรื่องหนึ่งครับ เรื่องที่เดือดมากๆก็คือเรื่องของแชทสสไม่พอใจเรื่องของการแบ่งกระทรวง ก็ทางนายกเศรษฐาเนี่ยบอกว่าขอให้ใจเย็นๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์แล้วก็เตรียมที่จะเคลียร์ใจในที่ประชุมพรรคเย็นวันนี้ครับ คุณผู้ชมครับ นี่เป็นข้อความที่ถูกรายงานว่าเป็นแชทหลุดของสสพรรคเพื่อไทยช่วงแรกเนี่ยเป็นการยกคำพูดของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอพรหมพิรามที่สะท้อนกับสสคนนี้แบบดุเดือดนะครับบางช่วงบางตอนเนี่ยบอกกับสสบอกว่าถ้าพรรคเพื่อไทย ของคุณนะฮะแต่ก็เป็นคำหยาบนะครับบอกถ้าพรรคเพื่อไทยของคุณตัวสสเนี่ยไม่ได้ดูกระทรวงเกษตรก็อย่าไปหลอกชาวบ้านว่าเป็นนายกแล้วจะทำตามนโยบายได้ทุกอย่างเกิดใหม่ชาติหน้าก็ไม่เชื่อ พวกเราเจ็บใจมาก ที่พรรคที่พวกเรารักมาทำอะไรโง่ๆและไร้ศักดิ์ศรีเช่นนี้ ขณะที่บางช่วงยังบอกว่าถ้าผู้บริหารพรรคเพื่อไทยยังคิดไม่ได้ว่าสองกระทรวงนี้ก็น่าจะเป็นกระทรวงเกษตรกับกระทรวงมหาดไทยนะครับบอกว่าถ้ายังคิดไม่ได้ว่าสองกระทรวงนี้จะทำให้พรรคเพื่อไทยอยู่ในเวทีการเมืองได้ตัวสสก็ซวยไปหรือพรรคเพื่อไทยจะเอากันแค่นี้จบกันแค่สมัยนี้ใช่ไหม ตัวสสคนนี้จึงเขียนถึงผู้บริหารพรรคครับ อธิบายบอกว่าผมคิดว่าถ้าชาวบ้านสองร้อยคนที่นี่คิดเช่นนี้ในพื้นที่อื่นคงไม่ต่างกัน รัฐบาลจะอยู่กันตลอดรอดฝั่งหรือ ขอฝากผู้บริหารคิดว่าจะทำอย่างไรกับสถานการณ์เช่นนี้จะไม่สนความคิดของสสที่ร่วมต่อสู้กันมาหรือพรรคคิดว่าสสนั้นไม่กล้าคว่ำรัฐบาลของพรรคตัวเองอย่าลืมสุภาษิตว่าคับที่อยู่ได้คับใจอยู่ยาก ซึ่งประเด็นร้อนแรงนี้ถูกนำไปถามกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับโดยนายกเศรษฐาเนี่ยบอกว่าขอให้ใจเย็นๆอาจจะมีเซอร์ไพรส์บ้างนิดหน่อยอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ เย็นนี้จะร่วมประชุมสสในพรรคด้วยส่วนตัวคิดว่าควรคุยกันในบ้านและเป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ในพรรคที่จะต้องชี้แจงให้เข้าใจ
ใจเย็นนิดนึงอาจจะมีเซอร์ไพรส์อาจจะมีอะไรบ้างนิดหน่อยใจเย็นนิดนึงนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ นะครับดูนิดนึงขออธิบายนิดนึงนะครับให้ดู รายชื่อทั้งหมดก่อนแล้วก็ให้ดูโครงสร้างในการแบ่งงานก่อนนะครับ
ในการ
พยายามเต็มที่ครับไม่ไม่ให้ไม่ให้ให้ ให้ทุกคนไม่ผิดหวังครับพยายามเต็มที่ครับ
การประชุมสสช่วงเย็นวันนี้จะต้องมีการทำความเข้าใจไหมคะเพราะว่าถ้อยคำรุนแรงเหลือเกินสำหรับสสในการพูดถึงเรื่องของการแบ่งตำแหน่ง
ก็วันนี้ผมจะเข้าประชุมด้วยครับก็ก็ถ้าถ้ามีโอกาสก็จะชี้แจงด้วยครับก็ ถ้ามีปัญหามีความไม่พอใจในพรรคกันเองผมว่าเราคุยกันในบ้านกัน แล้วก็เป็นหน้าที่ของผู้ใหญ่ในพรรคที่ต้องช่วยกันชี้แจงครับต้องต้องทะนุถนอมจิตใจกัน
ส่วนภาพรวมการจัดวางตำแหน่งนายเศรษฐาบอกว่าเสร็จเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับอยู่ระหว่างขั้นตอนการตรวจสอบประวัติและคุณสมบัติตอนนี้ยังไม่ต้องการเปิดเผยรายชื่อเพราะต้องดูเรื่องคุณสมบัติซึ่งเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแจ้งว่าใช้เวลาในการตรวจสอบประวัติและคุณสมบัติเนี่ยสองวันแต่ยังไม่ทราบว่าสามารถนำขึ้นทูลเกล้าได้เมื่อไหร่ ส่วนเรื่องผู้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่าตอนนี้เนี่ยนิ่งแล้วครับแต่ยังไม่บอกว่าเป็นทหารหรือว่าพลเรือนบอกว่าขอให้รออีก สองถึงสาม วัน นอกจากนี้นายเศรษฐายังปฏิเสธให้ความเห็นเกี่ยวกับกระแสวิพากษ์วิจารณ์เปรียบเทียบการจัดครม.เศรษฐาหนึ่งกับครม.พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาบอกเพียงว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่และขอให้ใจเย็นๆและให้เกียรติว่าที่รัฐมนตรีรวมไปถึงขอโอกาสชี้ให้ดูที่ผลงานเป็นหลัก ส่วนวันนี้ยังคงเดินหน้าพูดคุยนโยบายกับพรรคร่วมรัฐบาลนะครับโดยวันนี้เป็นคิวของพรรคภูมิใจไทยพรุ่งนี้จะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติหลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีการพูดคุยกันไปแล้วกับพรรคพลังประชารัฐบางส่วนครับ